สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ดูได้ทุกราศี ดูได้ทุกเพศเลยนะคะ แต่ดวงที่วางอยู่ตรงนี้หมอมินพูดตลอดเลยว่ามันเป็นดวงโดยรวม มันคงไม่สามารถไปตรงกับทุกคนได้นะคะ อยากให้ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นแง่คิด จะดีที่สุด อันนี้หมอมินยังไม่ได้ตั้งชื่อให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกันว่าไพ่จะออกในโทนแนวไหนนะคะ ขอให้คุณนึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณและนึกถึงคนคนนั้นนะคะ ถ้าใครตรงจริตกับคลิปหมอ มันอาจจะตรงมากขึ้นนะคะ ตรงนี้อ่ะมาดูพลังงานของคุณก่อนนะ ว่าเป็นอย่างไรในค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมรับฟังอะเนาะนะคะอ่าขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะนะคะใบแรกของคุณเลยนะคะ ตรงนี้ What the Tower นึกภาพคนที่ตกจากหอคอยดูนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าเป็นความรักที่ผ่านมาอาจจะมีการจับได้โป๊แตก แต่ไพ่ใบเดียวเนี่ย มันไม่สามารถสื่ออะไรได้มากขึ้น นอกจากเราจะต้องมีไพ่ขยาย แต่ The Tower ขึ้นมานะคะ แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องไม่ดี ถ้าคุณถามว่าเออไม่ดียังไงแม่หมอ The Tower เช่น ถ้าใครบางคนแอบทำอะไรลับหลังเราอยู่ การจับได้โป๊แตกเนี่ยอาจจะเป็นการดีสำหรับเราว่าเฮ้ยเขาทำอะไรลับหลังเราตั้งนานเราไม่รู้หรอ แบบนี้ก็ได้นะคะะมาดูต่อว่าจะเป็นยังไงนะคะโอ้นาสเตนสิงห์ลัคนาสิงห์นะใบนี้อาจจะเป็นเรื่องที่คุณกับเขามีเรื่องขัดใจ มีเรื่องขัดแย้ง แต่ในเนื้อตรงนี้นะคะ มันหมายถึงความรักความรู้สึกดีๆ หรือคุณก็ได้นะสเตนเนี่ยคุณคือความรักนี้คุณพยายามไปไปกลับกลับหรือวนกลับมาหลายรอบแล้ววนลูปนะแต่คุณอาจจะเอาใครออกจากหัวไม่ได้นะ The Tower มันหมายถึงการพังความรู้สึกก็ได้อะมาดูกันต่อนะคะหกเหรียญหกเหรียญนะคะตรงนี้ความรักความสัมพันธ์นี้คุณเหมือนคุณทุ่มเทให้ความรักใส่ใจให้ความช่วยเหลืออะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะนะคะเก้าไม้เท้า ความรักครั้งนี้นะคะแม่หมอว่าคุณเลือกที่จะถือคนนี้ไว้ ทั้งที่ตัวเราเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนใจบุญ เป็นคนชอบสร้างกุศล แต่ถ้าไพ่สองใบขึ้นมามันไม่เกี่ยวกับความรัก แต่หมอว่าหนึ่งนะคุณอาจจะมีเรื่องที่ได้จ่ายกับการซ่อมแซมอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นความรักแน่นอนนะคะ แม่หมอว่าคุณอาจจะถูกปิดกั้น หรือโดนบล็อก หรือไม่ก็ปิดกั้นมีกำแพงกันไปถามว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ไหมมีเสน่ห์นะ แต่คุณก็เลือกที่จะถือไม้เท้านี้ไว้ แปลว่าคุณรักคนนี้ถือคนนี้ไว้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ หรือคุณกับเขาอาจจะรู้จักกันในสายงานนะคะ มาดูต่อนะ เจ็ดถ้วยนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครคนนึงอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นที่รู้จัก เป็นที่จับจ้องของคนหมู่มากก็ได้นะคะตรงนี้หรือตัวเราก็มีนะแต่เราไม่ได้คิดจะมีใคร นะคะตรงนี้มาดูต่อนะ คิงเหรียญอันนี้ธาตุดินกันผสมมังกร คนที่คุณคุยช่วงนี้อาจจะเงียบไปนิ่งไปหรือถูกปิดกั้นนะคะมีการมีปัญหาขัดแย้งกัน คนคนนี้ก็ค่อนข้างมีอีโก้เนาะ แต่หรือว่าคุณก็กำลังนิ่งนะหรือคนคนนี้นะความรักความสัมพันธ์นี้เหมือนเขาไม่ได้สนใจเราไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานของตัวเอง หรือเราก็ได้นะที่เรารู้สึกว่า ใจพังความรู้สึกพังนะคะคุณเริ่มรู้สึกว่าอยู่นิ่งๆเริ่มไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน ไปโฟกัสในสิ่งที่เราอยากจะทำดีกว่าเพราะเราทุ่มเทให้แล้วเราพยายามในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อืม นะสามไม้เท้าความรักของคุณ นะ คุณกับเขาอาจจะเป็นความรักที่อยู่ทางไกลไม่ว่าจะออนไลน์หรือไม่ก็ทางไกลหรือห่างเหินกันหรือเป็นภาวะนิ่งเงียบนะคะตรงนี้คนคนนี้ค่อนข้างมีอีโก้ถามว่าเราล่ะเราก็มีนะหรือต่างคนต่างมี นะ เจ็ดไม้เท้าแม่หมอว่าโอ้ยนะมีการปิดกั้นกันไปจริงๆด้วยมีการถูกบล็อกกันไป คุณพยายามแล้วนะในความสัมพันธ์คุณเห็นไหม ข้างบนที่อยู่สูงเนี่ยแปลว่าเห็นไหมเราที่จริงเราก็ปีนนะแปลว่าเราพยายามจะไปให้ถึงจุดมุ่งหมายในความสัมพันธ์เราเหนื่อยนะตรงนี้ความรักเราเสมอต้นเสมอปลายทำให้กับเขาทุกสิ่งอย่าง ทำให้ความรักของเรา ในถือถ้วยอันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะแม่หมอว่า บางคนกำลังรอใครมาง้อหรือมีคนบางคนกำลังวางแผนจะมาง้อเรา นะหรือไม่ก็มาง้อแล้วแต่เรากำลังดูว่าเขาจะชัดเจนไหมก็ได้นะ นะตรงนี้เราก็นิ่งแล้วนะคะไพ่สำรับนี่คือนิ่งเหมือนกัน นะ มาดูฝั่งเขากันบ้างเนาะ สองเหรียญนะคะความรักนี้คุณอาจจะเจอคนอายุน้อยได้ด้วยหรือสองเหรียญนี้เขาก็บอกว่าเขาพยายามประคับประคองนะในความสัมพันธ์ นะคะหรือคุณกับเขาก็วนไปเวียนมาหรือเขาอาจจะถือสองช้อยอยู่ในมือกำลังรักพี่เสียดายน้องอยู่หรือกำลังพยายาม balance นะคะ หมายถึงถ้ามีปัญหาขัดแย้งนะคะเขาอาจจะกำลังพยายามความรู้สึก balance ความรู้สึกตัวเองแต่ถ้าเป็นเรื่องสามเศร้ามองว่าคนนี้รักพี่เสียดายน้องอะนะพูดให้เคลียร์นะคะ โอ้นะคะควีนถือถ้วย ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกแม่หมอว่า เขานึกถึงเรื่องราวบางอย่างที่คุณกับเขามีใจให้กันยังมีใจอยู่นะคะตรงนี้นะ นะ จะทำพลันธนูลัคนาธนู ความรักครั้งนี้แม่หมอว่าไพ่สองใบคือการ balance คือการวนไปกลับ นะหรือความรักอยู่ไกลได้ด้วยนะ คนคนนี้กับคุณอาจจะเป็นความรักที่ต่างกันบางคนความห่างไกลบางคนก็อายุบางท่านก็หน้าตาทางสังคมต่างชาติต่างภาษาหรือความคิดความอ่านก็ได้ นะ อ่า Wheel of Fortune คนเกิดวันพฤหัส นะแม่หมอว่าเวลากำลังทำงานกลไกธรรมชาติหรือพรหมลิขิตหรือไม่ก็คือวัฏจักร มันใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องปล่อยไปแม่หมอว่าถ้าเป็นเรื่องความไม่เข้าใจแม่หมอว่า มันมีบางอย่างกำลังทำงาน นะโชคชะตาเนาะมาดูต่อ วิทำไมไพ่เหมือนคุณเลย บางคนอาจจะมีเสน่ห์ก็จริงนะแต่แม่หมอว่าเขา ไม่ได้หยิบอะไรมาแล้วหันหลังให้กับคนหมู่มาก แม่หมอว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ นะคะตรงนี้นะ มาดูต่อนะ หนึ่งเหรียญ อันนี้นะคะหมอพูดไปแล้วนะธาตุดินกับผสมมาก่อน หกไม้เท้านะคะคุณได้หกเหรียญเขาหกไม้เท้ามันก็คล้ายๆกันนะหรือคนคนนี้เขามุ่งเน้นเรื่องหน้าที่การงานการเงินการประสบความสำเร็จ นะคะตรงนี้ โอ้สี่ไม้เท้านะคะแม่หมอว่าที่จริงอ่ะคุณกับเขาอาจจะเป็นแฟนกันนะมั่นคงแต่ถ้าเป็น ช่วงนี้ถ้าคุณมีความรักแม่หมอว่าถ้าคนโสดมีโอกาสได้พบคนรู้ใจคนที่เข้าใจโชคชะตานำพามาก็ได้นะคะตรงนี้อาจจะเจอในงานสังสรรค์งานเพื่อนฝูง นะคะเพื่อนของเพื่อนแนะนำพามาก็ได้หรือเกี่ยวกับการเดินทางหรือไปงานแต่งงานเลี้ยงรุ่นงานสัมมนาพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ มีโอกาสเจอแต่เป็นความรักที่แตกต่างคุณก็ได้บางคนก็ต่างอายุถูกไหม บางคนก็สังคมทางหน้าตาแต่สิ่งหนึ่งที่หมอแม่หมอเห็นคือไพ่เล่าเรื่องนี้กำลังบอกว่าคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ใช่ นะแต่ถ้าคนมีประเด็นแม่หมอว่าเขานึกถึงคุณ นะ โอ้นะคะสี่ถ้วย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแม่หมอว่ามันคือเขาไม่ได้เลือกใครนะตอนนี้เหมือนมันมันไม่ใช่สำหรับเขาเหมือนมันน่าเบื่อแม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณนะ มาดูฝั่งเขากันบ้างโอ้ได้ไพ่เหมือนคุณเลย พวกคุณใจตรงกันคิดถึงกันอยู่นะคะแต่อาจจะเป็นเรื่องปัญหาหรือเรื่องเวลาอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะขออีกหนึ่งใบของเขา สี่ดาบเป็นสภาวะนี้ที่นิ่งเงียบ แต่ตัวเขาคิดถึงคุณคนคนนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เขาทำงานนะคะกำลังมุ่งเน้นหน้าที่การประสบความสำเร็จกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเรื่องงานเรื่องเงินอยู่อาจจะละเลยคุณไปพอคุยแล้วก็คุยไม่รู้เรื่องคำว่า balance นี้ไม่ใช่เกี่ยวกับ สามเศร้าเสมอไปเช่นกำลัง balance เรื่องคุณกับเรื่องงานของเขาแต่แล้วมันก็มีความรู้สึกว่า เอ่อมันมันต้องห่างคุณไปหรือเรื่องงานแล้วพอคุยแล้วมันไม่เข้าใจก็ได้นะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ อ่ะ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณบ้างนะคะ โอ้ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ คนคนนี้สูงใหญ่ไหล่กว้าง เขาอยากไปคู่กับคุณนะ ถึงแม้สปริงสองตัวนี้นะคะ มันเป็นเหมือนขาวกับดำ บางอย่างมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเข้าใจกันได้ตลอดนะคะ ถูกไหม บางอย่างมันคือมันคนเราคบกันมันก็ต้องมีบ้างนะคะ ที่เรื่องไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่ก็ยังไปคู่กัน แม่หมอว่าถ้าความรักอยู่ไกลเขานึกถึงการเดินทาง ถ้าใครมีรักใหม่ๆครั้งนี้นะ นะคะ หรือบางคนไม่เข้าใจแม่หมอว่ามีคนอยากจะร่วมเดินทางไปต่อกับคุณ โอ้นะคะ คนนี้เชื่อโชคลาง เขาบอกว่าคู่แล้วไม่แคล้วกัน Wheel of Fortune มีคนที่ยังรักคุณนะคะ มีคนอยากอยากอยากไปต่อกับคุณนะ อืม มีคนที่นึกถึงความสุขบางสิ่งบางอย่างกับคุณด้วยนะคะ ตรงนี้ สี่ไม้เท้า โอ้นะคะ หมอพูดเลยถ้าเป็นคนโสดช่วงนี้พบรัก มีคนที่อยากแต่งงานกับคุณ มีคนที่อยากคบคุณเพื่อหวังอนาคต อยากมั่นหมาย อยากแต่งงาน เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ มีคนที่ถ้าถ้าคุณเพิ่งเริ่มต้นคุยเริ่มต้นคบ เขาอาจจะคิดถึงว่าอยากเดินทางมาเจอถ้าเป็นความรักอยู่ไกลนะคะ ห้า The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อาจจะเป็นเด็กนักเรียนอินเตอร์ คนต่างชาตินะคะ คนมีสีมีตำแหน่งก็ได้นะ ถ้าเป็นคนไทย ถ้าต่างชาติก็คือ อ่า นะคะ เป็นคนต่างชาติได้ด้วย เป็น <coughs> คนไกลได้ด้วย แม่หมอว่าถ้ามีปัญหาอะไรบางอย่าง เขาเป็นคนขี้ขี้กังวล ตอนนี้กำลังเครียดนะคะ เครียดมากเลย เครียดมาก กุ้มมาก แต่ถ้าตัวเขาเป็นคนที่ติดเพื่อนติดฝูง ไม่ได้ใส่ใจคุณ แม่หมอว่าตอนนี้เขาเครียดมากนะ เขากลัวเสียคุณไป หรือถ้าเป็นเรื่องสามเศร้าที่เขาดึงใครเข้ามาเกี่ยวกับสามเศร้าตอนนี้แม่หมอว่าเขา เขาคิดอะไรผิดพลาด ตัดสินใจผิดเครียดมากเลยตอนนี้ เขาเครียดนะ ไพ่มันสื่อไปทางว่าพวกคุณมีปัญหาขัดแย้งกันนะคะ แล้วทุกคนก็บล็อกกันไปไหม หรือปิดกั้นมีกำแพงแต่ไม่คุยกัน เขาเครียดมากเลยตอนนี้นะคะ คิดมากนอนไม่หลับเลยนะคะ หกดาบนะคะ เขาคิดว่าเวลาผ่านไปเริ่มนานแล้ว กลัวเสียคุณไปก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ คุณเป็นควีนถือเหรียญเนาะ เขาบอกว่าคุณนิ่ง ยิ่งคุณนิ่ง เขายิ่งเครียด เขากลัวเสียคุณไป ลักษณะท่าทางของเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง มีความสามารถ เขาไม่เคยง้อใคร แต่เขาบอกว่าตอนนี้เขาเครียดมากเลยนะคะ มีอีโก้ อ่า มีรู้สึกว่าจะมีทิฐิมีอีโก้ด้วยคนนี้นะ แม่หมอว่าเขาคุณนิ่งเนี่ยเขาเครียดเนี่ย นะคะ Queen of Wands นะตรงนี้นะ แม่หมอว่าเขาอยาก take action นะคะ ตรงนี้นะ อยากคุยแล้วเนี่ย แต่ก็กลัวเสียฟอร์ม เลยอึดอัดเลยเครียดอยู่แต่กับตัวเอง เพราะทำอะไรไม่ได้มาก มาดู action กันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร อืม นะคะ เก้าเหรียญ นะคะไพ่ตรงนี้มันบ่งบอกถึงว่าตัวคุณนะ action นี้คือ คุณมีเงินนะ คุณมีงาน คุณถามว่าคุณอยู่ได้ไหมคุณอยู่ได้ คุณก็มีความสุขดีดูแลตัวเองได้ แม่บอกว่าคุณก็ไม่ได้คิดจะไปง้อไปง้อด้วยนะเก้าเหรียญอยู่กับตัวคุณ มาดูต่อนะคะ อ่าดูเวอร์ นะโลกทั้งใบนี้ มีคุณคนเดียว มีคนตกผลึก มีคน complete อะไรบางอย่าง นะสิบเหรียญนะคะแม่หมอ ขออ่านไพ่รวดเดียวนะ โอ้สี่เหรียญ มีคนที่ยังอยากได้คุณคืน นะคะ The Judgment มีคนตื่นรู้ มีคนอยากให้คุณปลดบล็อก มีคนที่อยากคุยกับคุณ มีคนอยากเคลียร์พลังงาน Judgment มันหมายถึงการสิ้นสุดก็ได้นะคะ แต่เพื่อเริ่มต้นใหม่มันต้องขึ้นอยู่กับไพ่แวดล้อม ห้าดาบที่ผ่านมาเป็นความขัดแย้งความไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง นะคะ โอ้นะคะแปดไม้เท้า มีคนจะติดต่อสื่อสารคุณมานะ เขาทนอดรนทนไม่ได้อดรนทนไม่ได้ ยิ่งคุณเงียบเขายิ่งคิดมาก คิดเยอะ นะ บางครั้งเป็นเป็นเขาก็ได้นะ คุณกับเขาสิบเหรียญ อาจจะเป็นแฟนกันที่ผ่านมาเป็นครอบครัวแล้ว เขาอาจจะเคยทำผิดทำพลาดกับคุณ แต่ตอนนี้ Judgment เขาอาจจะได้รับผลการกระทำของเขา นะคะ ไม่ว่าอะไรหลายอย่างเช่น ความไม่ซื่อสัตย์หรือดึงใครเข้ามา หรือถ้าเป็นเรื่องขัดแย้งเนี่ยเขาก็ตื่นเหมือนกัน ตื่นเพราะใจนะคะ ตื่นเพราะใจตัวเองว่าเฮ้ย ฉันขาดคุณไม่ได้ ฉันรู้รู้แล้วว่าฉันรักคุณ รู้แล้วว่าคิดถึงมาก คิดจนถึงจนเครียดอะ แปดไม้เท้าคือการสื่อสารนะ แม่หมอว่าจะมีใครสื่อสาร ได้พูดได้คุยกับคุณ แต่คุณไม่ทำแล้วนะตรงเนี้ยเขาแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะ นะแอบสืบแอบส่องคุณ นะ สามดาบ ควีนถือไม้เท้า นะ สามเหรียญ แม่หมอว่ามีใครจะกลับมาทักทาย นะเคลียร์ใจกับคุณ มีคนบางคนอยากกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิม เพราะตอนนี้เหงามากและได้รับผลที่ตัวเองทำ นะคะทำให้คุณเสียใจทำให้คุณเจ็บปวดนะเขาก็รู้นะ ทำไม่ดีกับคุณที่ผ่านมาเคยทั้งข่มคุณนะทั้งแอบทำอะไรลับหลังตอนนี้คิดถึงคุณมาก อยากกลับคืนนะ อ่ะ สุดท้ายละไพ่จะบอกอะไร ข้อความจากเขาถึงคุณค่ำคืนนี้นะคะ นะคะ เขาบอกว่านะคะ เขาอยากวนกลับมานะ มาพูดมาคุย หนึ่งถ้วยอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ได้ไหม ขอให้โชคชะตาหมุนกลับมาเพื่อได้เริ่มต้นใหม่กับคุณ นะคะ ถ้าทำให้คุณพัง ใจคุณพังนะคะ หรือไม่ก็ทะเลาะกัน เขาอาจจะกลัวแล้ว กลัวว่า มันจะไม่เหมือนเดิมสำหรับคุณนะคะ เขากลัวตรงนี้ นะ The Lover สำหรับนี้ นะเห็นไหมมันไม่ได้มีมือที่สามนะคะ การจับมือกันกามเทพแห่งแผนซ้อน เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อ่าหมออ่านตามไพ่หมอนะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ถ้ามีปัญหาความขัดแย้งอ่าความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ เขาอยากให้เวลานี้ทำงานแล้วหมุนคุณกลับมาได้ขอโอกาสได้คืนดี แต่ถ้าเป็นเรื่องสามเศร้าแม่หมอว่าเขารู้แล้ว ทำให้คุณพังให้คุณเสียใจ เหมือนเหมือนคนนี้เขาอยากให้โชคชะตาหมุนให้ได้กลับมาคืนดีกับคุณ ขอบคุณมากมายสำหรับการ random ในค่ำคืนนี้นะคะ คาดหวังว่าถ้าใครที่ตรงจริตกับคลิปหมอ หวังว่าจะตรงกับบางท่านนะคะ ดูเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณมากมายสำหรับการรับชมนะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ